หลังจากเราฝึกเอื้อมนะคะเราก็จะมาทดสอบกันดูว่าหลังจากที่ฝึกแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อมันมีการคงตัวได้นานขนาดไหนในการฝึกเอื้อมมีกำลังขนาดไหนนะคะตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราเอาจุดการเอื้อมเนี่ยเป็นจุดที่5จุดซึ่งวันนี้เป็นการฝึกครั้งแรกเนี่ยก็จะยากไปเราก็เริ่มจากจุดที่เอื้อมไกลเนี่ยเอาเป็น1จุดแล้วก็เพิ่มความยากไปเรื่อยๆไปลองเลย ทีนี้เราอยู่เรื่องของการเอื้อมนะ การฝึกของตัวนี้ก็คือจะเน้นในฝึกของ กำลังแล้วก็การกะระยะนะคะในรูปทรงต่างๆที่เป็นทรงเรขาคณิต อันนี้ก็จะมี5มือออก5ช่อง ต่อไปเป็น4นะคะเป็นสี่เหลี่ยม แต่อย่างที่บอกตอนนี้คือเรากำลังดูว่าการเอื้อมของคนไข้ดีขึ้นไหมนะคะเราก็เลยเลือกที่จะให้การเอื้อมเนี่ย ใช้แค่1มือก่อน แต่การใส่ในทรงเรขาคณิตการจับมือ คือค่อนข้างดีแล้ว ขนาดเป็นครั้งแรกของการฝึกนะ พอคนไข้เริ่มเก่งขึ้นเราจะใช้กิจกรรมตัวเดิมในการฝึกก็จะดูในเรื่องของการจับเวลา ในการฝึก มันก็เป็นเพิ่มความยากเพราะนอกจากว่าคนไข้จะต้อง พยายามที่จะใส่กำลังแขนแล้วก็ต้องให้ทันกับเวลามันก็จะเพิ่มความยากอีกระดับหนึ่ง สัก2 อาทิตย์อะไรประมาณนี้แต่เดี๋ยวอาจจะให้กลับไปฝึกที่บ้านก่อน1 อาทิตย์ ข้างหน้าจะแบบเก่งเลย พอดีเก่งเร็วขยัน ไหวไหมคะ ค่อยๆนะใจเย็นๆยังไม่จับเวลา ไปเรื่อยๆ นี่เสร็จแล้วก็ใส่โชว์ก็ได้นะ แบบนี้ช่วยกันว่า จะได้แบบ มีกำลังใจ ตามมันจ้ะต่อไป สามจะไม่เลื่อนแล้วนะเราจะไม่ต้องเลื่อนนะคะ เราต้องการจะฝึกเอื้อมนะ อันนี้ความยากก็คือจะมีในส่วนของอุปสรรคด้านข้างด้วย เนี่ยก็ถือว่าเป็นความยากอีกระดับหนึ่งขึ้นอีก นอกจากจะต้องเล็งแล้วไหนต้องคอยหลบ เดี๋ยวพอผ่านไปสัก2 สัปดาห์แล้วกลับมาดูวิดีโออันเดิมแล้วทำโอ้ ทำไมมันง่ายอย่างนี้ อีกอย่างหนึ่งท่าเมื่อกี้ที่เราฝึกอะจริงๆเราเห็นว่าเอื้อมได้ดี มันก็มาจากที่แรงข้างดีช่วยด้วยดังนั้นท่าที่ต้องเน้นข้างหน้าจะต้องเป็นท่าที่ ใช้สเก็ตบอร์ด แกว่งแขนหรือถ้ามีตัวพยุงมันจะเป็นตัวที่ เรียก suspension ค่ะตัวแขนเพื่อแกว่ง ถ้าอยู่ในน้ำตรงนี้จากสภาพบ้านนะคะ ก็ควรจะต้องทำอ่างขึ้นมาแล้วก็แขนต้องแกว่งในน้ำนะ นี่แล้วนะ ไม่เป็นไรเราก็ค้างไว้ที่เราเมื่อยแค่ตรงเหลี่ยมดีละแล้วเดี๋ยวมาครั้งหน้าเรามา ซ้อมกันใหม่ว่าเราจะทำได้ดีขึ้นไหมถ้าคิดว่าดีขึ้นแหละเพียงแต่ให้กลับไปซ้อมก่อนนะจ้ะ อันนี้ก็ทำหลายอย่างได้